สำหรับ สายที่เยอะๆข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับส่วนหน้านะครับ เขาเรียกว่า Front Panel เนาะไอตัวช่อง USB นะครับ รู USB ช่องไมโครโฟน ช่องหูฟัง แล้วก็ USB เนี่ยนะฮะอันเนี้ยมันสามารถที่จะ มันลากมานะสายไฟตัวเนี้ย เห็นไหม มันลากจากส่วนหน้ามา ตรงนี้นะ ลากจากส่วนหน้าก็คือช่องเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ลากมาอย่างจุดนี้ นะฮะ อันเนี้ยก็คือไอที่เสียบเนาะ หูฟัง นะส่วนใหญ่ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสาย audio นะครับ ที่ต้องเชื่อมต่อกับส่วนหน้า เนาะแล้วก็ ตรงจุดนี้ นะตรงจุดนี้ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะต้องดูที่ เมนบอร์ดด้วยเห็นไหม เมนบอร์ดก็จะบอกไว้ว่าอันเนี้ยเสียบ USB นะเห็นไหม จะมี label ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้นะ เห็นไหมอันนี้เสียบ USB เนาะก็จะเชื่อมต่อกับส่วนหน้า นะ ส่วน มันจะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่มอันนี้ เห็นไหมอันนี้ปุ่มเปิดเครื่อง นะปุ่มเปิดปิดเครื่อง กับ ไอตัวตรงนี้นะที่เป็นตัว restart เครื่อง เนาะแล้วตัวเนี้ยนะครับมันก็จะมีไฟนะไฟที่แสดงสถานะ นะบอกด้วยว่าไอตัวไฟแสดงสถานะเนี่ย กำลัง เป็นจุดนะ ที่คอมพิวเตอร์มันอ่านอยู่หรือว่าที่มันดับไปแล้วนะก็จะมีไฟสถานะบอกด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้อยู่ตรงไหนก็คือจุดนี้ นะอันนี้เขาเรียกว่า Front panel นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะเราลองมาดู เนี่ยนะ สองเส้นไอตัวเนี้ยตรงซ้ายสุดเนี่ยมักจะเป็นเส้นไฟบวกนะฮะก็จะเป็นสายเส้นที่มีสี นะฮะที่มีสีที่มันไม่ใช่สีขาวเนี่ยเห็นไหม นะ เห็นไหม สายไฟบวกจะอยู่ทางซ้าย สายไฟลบจะอยู่ทางขวานะมันจะเป็นแพ็คคู่กัน นะลองเอามาเนี่ยลองดึงมา เดี๋ยวจะแสดงแผนภาพให้ดูนะ อันนี้จะเป็น power เห็นไหม power ก็คือช่องอะไร ไฟนะ power on power LED เห็นไหม นะตอนไหนที่ คอมพิวเตอร์เนี่ยเปิด ไฟแสดงสถานะเปิดของคอมพิวเตอร์ก็จะติด เนาะ อันนี้ บวกเนาะอันนี้ power จะอยู่ที่ช่องนี้2ช่อง นะต่อไป นี่ อันนี้ power SW power SW ก็คือ สวิตช์ SW คือสวิตช์ เนาะคำว่า power ก็คือปุ่มเนาะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง นี่เห็นไหมก็จะมีปุ่มนี้ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง เนาะ ก็จะ2ตัวนะ2ตัว ตัวข้างขวา ตัวนี้นะปุ่มเปิดปิดเครื่อง ต่อมา นี่ถอดมาละ นี่ก็จะมี HD LED นะ HDD LED ก็คือตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็น ไฟแสดงสถานะเมื่อไอตัวฮาร์ดดิสก์หมุน เนี่ยเมื่อฮาร์ดดิสก์มันหมุนก็จะมีไฟกระพริบกระพริบเนี่ยตอนฮาร์ดดิสก์มันหมุนอยู่ นะครับ อีกตัวหนึ่งสุดท้ายแล้วนะ ก็เป็น ตัว Reset SW นะครับก็คือปุ่ม Reset นั่นเอง นะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะมี เห็นไหม เขาจะมีบอกอยู่ เห็นไหม PLED Power Button HD LED แล้วก็ Reset จะมี label บอกส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัว Front Panel นะ ก็จะมี label บอกเอาไว้ที่บนเมนบอร์ดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ต่อตามนี้ เนาะ บวกจะอยู่ ทางซ้าย ลบจะอยู่ทางขวา เนาะวิธีการทำ ก็เชื่อมต่อไปเลยครับ ตัวนี้ เราถอดมาจากจุดไหนแล้วก็ต่อจุดนั้น อย่างเช่นตัวนี้ HDD LDE เนี่ย LED แล้วก็ต่อจุดที่มันเป็น HED เห็นไหม LED อยู่ข้างล่าง บวกจะอยู่ทางซ้ายนะเราเอาเส้นที่มีสี เส้นที่มีสีเนี่ยอยู่ทางซ้าย นี่ได้ละ เนาะ อันนี้คือไฟแสดงสถานะฮาร์ดดิสก์เนาะ ต่อไป ไอ้ตรงนี้ คืออะไร Power LED ก็คือตัวแสดงสถานะของไฟตอนที่คอมพิวเตอร์มันเปิดอยู่ แล้วก็เอาบวกก็คือทางที่มีไฟ อยู่ทางซ้าย ตัวลบ ที่เป็นสีขาวก็จะอยู่ทางขวามือ สีมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคอมพิวเตอร์บางรุ่นก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ได้ละ เห็นไหมเราต่อแบบนี้ บวกกับลบต่อไปเหลืออะไร เหลือปุ่มใช่ไหม ปุ่ม reset จะอยู่ข้างล่างปุ่ม power ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องจะอยู่ ข้างบน เนาะแล้วก็ลองดูครับ ตรงนี้ นี่ reset SW ก็คือ ปุ่ม reset จะอยู่ข้างล่างใช่ไหม อยู่ข้างล่าง ก็เสียบเข้าไปเลย นี่แบบนี้ นะเหลืออีกปุ่มหนึ่งก็คือ power SW ปุ่มเปิดปิดเครื่อง นี่นะ โดยปกติเราเอา คีย์บอร์ดไม่ใช่คีย์บอร์ดสิเราเอาไขควงเนี่ยปกติเราเอาไขควงเนี่ย มาเสียบตรงเนี้ยให้ตัวเนี้ยมันติดกันอันนี้ก็เป็นการเปิดเครื่องละเขาเรียกว่าทิกแบบนี้นะ ก็จะเปิดเครื่องละนะถ้าหากว่าปุ่มเปิดปิดมันไม่ดีนะ ก็สามารถที่จะทิกได้ นี่ โอเคนะฮะวิธีการต่อ Front Panel นะ สำหรับตัวนี้มันเป็นแพ็คอยู่แล้วนะ นี่นะ อันนี้คือช่อง USB นี่ มันเป็นแพ็คอยู่แล้ว มันก็จะมีตันอยู่หัวหนึ่ง นะเราก็หาที่รูเนี่ยมันตันอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็วิธีการเสียบ นะแล้วก็เอาหัวที่มันตันตรงนี้เสียบเข้าไป มันบอกตำแหน่งเอาไว้แล้วนี่ใช่ไหม นี่นะ อันนี้ก็เหมือนกันไอตัว audio ในส่วนของ audio นะครับก็จะมีการตันที่รูตรงนี้ อยู่บริเวณข้างบนเห็นไหม ใส่ให้ตรงด้วยวิธีการสังเกตคือ USB กับ Audio เนี่ยมันตันคนละรูกันนะ เนี่ย นะครับให้เราต่อ เห็นไหม นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ System Panel นะบาเมนบอร์ดบางตัวเนี่ยก็จะมีตัวนี้อยู่ speaker นี่นะ speaker เอาไว้ส่งเสียง นะติดติดตอนเปิดเครื่องเนี่ยนะก็จะมีอยู่นี้ แล้วก็ให้เราใส่ นะบวกอยู่ ทางซ้าย นะโดยปกติสายไฟบวกเนี่ยจะเป็นเส้นที่มีสี นะ สีแดง นะบวกอยู่ทางซ้าย ไอตัวดำเนี่ยก็คือไฟลบอยู่ทางขวา ก็เสียบเข้าไป เนี่ยอันนี้ speaker นะโดยเมนบอร์ดส่วนใหญ่ก็จะมี label บอกไว้ง่ายมากนะสำหรับการต่อ Front panel